แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 15 สิงหาคม 2566 เราจะมาอัปเดตหลักเกณฑ์เงื่อนไขใหม่จ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุปี 2566 นะคะ หลังจากที่ราชกิจจานุเบกษาได้ประกาศหลักเกณฑ์เงื่อนไขใหม่ของการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุปี 2566 ออกมานะคะ ก็ยังคงมีหลายท่านที่ยังไม่เข้าใจและยังกังขาอยู่นะคะ สรุปแบบสั้นๆก็คือ คนเก่าที่เคยได้รับสิทธิ์เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอยู่ ก็จะยังคงได้รับเหมือนเดิมนะคะ แต่สำหรับรายใหม่ที่จะได้รับสิทธิ์หรือมีอายุ 59 ปี ย่าง 60 ปี ย่างเข้าปีที่ 60 อย่างนี้นะคะ เขามีหลักเกณฑ์เงื่อนไขใหม่สำหรับประกาศใช้ในวันที่ 12 สิงหาคมที่ผ่านมาของปีนี้นะคะ คือยังไม่สรุปออกมาว่าจะให้เฉพาะผู้สูงอายุที่มีฐานะยากจนจริง ในส่วนของผู้สูงอายุที่มีฐานะร่ำรวย อาจจะไม่ผ่านเกณฑ์นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องรอรัฐบาลชุดใหม่นะคะ ว่าจะไปในทิศทางใดสำหรับคลิปนี้แอดจะนำหลักเกณฑ์เงื่อนไขใหม่มาอัปเดตรายละเอียด ขั้นตอนอาจจะเยอะหน่อยนะคะ แต่ ผู้สูงอายุคนเก่าสบายใจได้ ส่วนคนใหม่ต้องรอความชัดเจนอีกครั้งนะคะ โดยจากประกาศราชกิจจานุเบกษาซึ่งได้เผยแพร่ระเบียบกระทรวงมหาดไทยนะคะ ว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ปี 2566 โดยล่าสุดได้ปรับหลักเกณฑ์การจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนั้น ซึ่งมีรายละเอียดในระเบียบดังกล่าว สรุปคร่าวๆดังนี้นะคะ ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นปี 2566 โดยที่เป็นการสมควรปรับปรุงหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ ให้สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย และพระราชบัญญัติผู้สูงอายุปี 2546 อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 69 และมาตรา 77 แห่งพระราชบัญญัติเทศบาลปี 2496 มาตรา 5 และมาตรา 88 แห่งพระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบล ปี 2537 มาตรา 6 และมาตรา 90 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการเมืองพัทยา ปี 2542 รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยจึงออกระเบียบไว้ดังนี้นะคะ ข้อ 1 ระเบียบนี้เรียกว่าระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 2566 ข้อ 2 ระเบียบนี้ให้ใช้บังคับตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศ ในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป โดยมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ 12 สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ โดยสาระสำคัญของระเบียบฉบับนี้นะคะ ข้อ 4 ในระเบียบนี้ผู้สูงอายุหมายความว่าบุคคลซึ่งมีอายุ 60 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป เบี้ยยังชีพ หมายความว่า เงินที่รัฐมอบให้แก่ผู้สูงอายุตามกฎหมายเพื่อใช้ในการยังชีพ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ หมายความว่าเทศบาล องค์การบริหารส่วนตำบล และเมืองพัทยา ผู้บริหารท้องถิ่นหมายความว่านายกเทศมนตรี นายกองค์การบริหารส่วนตำบล และนายกเมืองพัทยา หมวด1นะคะ คุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินเบี้ยยังชีพ ข้อ 6 ผู้มีสิทธิ์จะได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุต้องเป็นผู้ที่มีคุณสมบัติดังต่อไปนี้นะคะ 1. มีสัญชาติไทย 2. มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 3. มีอายุ 60 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ซึ่งได้ยืนยันสิทธิ์ขอรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุต่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วนะคะ 4. เป็นผู้ไม่มีรายได้หรือมีรายได้ไม่เพียงพอแก่การยังชีพตามที่คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติตามกฎหมายว่าด้วยผู้สูงอายุกำหนดนะคะ หมวด 2 ขั้นตอนการยืนยันสิทธิ์นะคะ ข้อ 7 บุคคลใดที่มีอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ ให้ยืนยันสิทธิ์รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุโดยไม่ต้องลงทะเบียน และให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอำนวยความสะดวก โดยการแจ้งไปยังผู้สูงอายุที่มีสิทธิ์ หากผู้สูงอายุมีความประสงค์ที่จะรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ให้นำเอกสารหลักฐานข้อมูลเพื่อยืนยันสิทธิ์ตนเองไปยังองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ 1. แบบยืนยันสิทธิ์การขอรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 2. สำเนาสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารสำหรับกรณีที่ผู้ประสงค์ขอรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุผ่านธนาคาร องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีสำนักทะเบียนท้องถิ่นจัดทำข้อมูลผู้สูงอายุล่วงหน้านะคะ เพื่อคำนวณจัดทำคำของงบประมาณประจำปี และในกรณีที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ไม่มีสำนักทะเบียนท้องถิ่นให้ประสานขอความร่วมมือไปยังสำนักทะเบียน เพื่อจัดทำข้อมูลของผู้สูงอายุล่วงหน้านะคะ เพื่อการคำนวณการจัดทำคำของงบประมาณประจำปี และดำเนินการตรวจสอบยืนยันการขอรับสิทธิ์ของผู้สูงอายุ ที่ประสงค์จะรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะ โดยบันทึกข้อมูลผู้สูงอายุที่มีสิทธิ์รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในระบบสารสนเทศให้กรมส่งเสริมการปกครอง โดยบันทึกข้อมูลผู้สูงอายุที่มีสิทธิ์รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในระบบสารสนเทศให้กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น เพื่อใช้เป็นข้อมูลส่งให้สำนักงบประมาณพิจารณาจัดสรรงบประมาณเบี้ยผู้สูงอายุให้เพียงพอและได้รับสิทธิ์ครบถ้วน กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะคะ ประสานขอความร่วมมือไปยังสำนักทะเบียนกลางกรมการปกครอง เพื่อจะทำข้อมูลของผู้สูงอายุล่วงหน้า เพื่อการคำนวณการจัดทำคำของงบประมาณประจำปี ในกรณีมีความจำเป็นที่ผู้สูงอายุไม่สามารถแจ้งความประสงค์การรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้ด้วยตนเองได้ตามวรรคหนึ่งนะคะ มอบอำนาจเป็นลายลักษณ์อักษรให้บุคคลอื่นเป็นผู้ไปแจ้งความประสงค์การรับเงินเบี้ยยังชีพแทนผู้สูงอายุได้นะคะ ข้อ 8 ในกรณีที่ผู้สูงอายุซึ่งได้รับเบี้ยยังชีพจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 1 หรือกรุงเทพมหานคร ได้ย้ายภูมิลำเนาไปอยู่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่น หรือกรุงเทพมหานครแล้วแต่กรณีนะคะ ให้ผู้สูงอายุนั้นยืนยันสิทธิ์รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ต่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งใหม่ หรือกรุงเทพมหานครที่ตนมีภูมิลำเนานะคะ ในกรณีที่ผู้สูงอายุย้ายภูมิลำเนา ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเดิม หรือกรุงเทพมหานครซึ่งได้จ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ แจ้งไปยังองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นภูมิลำเนาแห่งใหม่ของผู้สูงอายุนะคะ เพื่อให้แจ้งผู้สูงอายุยืนยันสิทธิ์รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ต่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งใหม่ หรือกรุงเทพมหานครแล้วแต่กรณี ผู้สูงอายุที่ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเดิม หรือกรุงเทพมหานครแล้วแต่กรณีนะคะ ไปจนถึงสิ้นปีงบประมาณ ที่แจ้งย้ายภูมิลำเนา เว้นแต่ผู้สูงอายุนั้นได้ยืนยันสิทธิ์รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ต่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งใหม่ หรือกรุงเทพมหานครนะคะ ในกรณีที่ผู้สูงอายุได้ดำเนินการยืนยันสิทธิ์รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแล้ว ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งใหม่ หรือกรุงเทพมหานครจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในเดือนถัดไป โดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งใหม่หรือกรุงเทพมหานครนะคะ ต้องได้รับการยืนยันจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเดิม หรือกรุงเทพมหานครก่อนแล้วแต่กรณีนะคะ ในกรณีที่ผู้สูงอายุมิได้มาดำเนินการตามวรรคหนึ่งภายในปีงบประมาณที่แจ้งย้ายภูมิลำเนา หากได้รับการยืนยันสิทธิตามวรรคหนึ่งให้ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอีกครั้งในเดือนถัดไปนะคะ ให้สำนักทะเบียนกลางกรมการปกครองดำเนินการจัดทำระบบให้สามารถตรวจสอบการย้ายภูมิลำเนาของผู้สูงอายุระหว่างองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้ โดยให้รายงานผลการตรวจสอบให้กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นและกรมบัญชีกลางทราบเป็นประจำทุกเดือน ข้อ 9 นะคะ หากมีการปรับอัตราการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแบบขั้นบันได ตามมติคณะรัฐมนตรีให้มีการปรับอัตราการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุณเดือนที่ผู้สูงอายุมีอายุครบช่วงอายุในเดือนถัดไป หากผู้สูงอายุไม่มีวันและเดือนเกิด ให้พิจารณาวันและเดือนเกิดตามมาตรา 16แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาถึงหมวด 5 การสิ้นสุดการได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะ ข้อ 14 สิทธิของผู้มีสิทธิได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ตามระเบียบหนี้สิ้นสุดลงในกรณีดังต่อไปนี้นะคะ 1. ตาย 2. ขาดคุณสมบัติตามข้อ 6 3. แจ้งสละสิทธิการขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเป็นหนังสือต่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ตนมีสิทธิ์ได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ กรณีได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุดังกล่าวสิ้นสุดลงตามวรรคหนึ่งให้ผู้บริหารท้องถิ่นหรือผู้ที่ได้รับมอบหมายตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนสั่งระงับการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุสำหรับบุคคลดังกล่าวนะคะ หากผู้สูงอายุที่ไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ แต่ได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุด้วยความสุจริต ให้เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนรายงานผู้บริหารท้องถิ่นทราบนะคะ เพื่อระงับการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุต่อไป โดยยกเว้นการเรียกเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุคืน บทเฉพาะกาลนะคะ ข้อ 17 บรรดาผู้สูงอายุที่ได้ขึ้นทะเบียนและรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อยู่ก่อนวันที่ระเบียบนี้ใช้บังคับ ให้ยังมีสิทธิ์รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นต่อไปนะคะ การดำเนินการใดที่ดำเนินการอยู่ก่อนวันที่มีระเบียบนี้ใช้บังคับ ซึ่งสอดคล้องกับเจตนารมณ์ของระเบียบฉบับนี้ให้ถือว่าการดำเนินการนั้นเป็นการดำเนินการโดยชอบด้วยระเบียบนี้แล้วนะคะ ข้อ 18 ในระหว่างที่คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติตามกฎหมายว่าด้วยผู้สูงอายุยังมิได้มีการกำหนดคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตามข้อ 6 ในวงเล็บ 4 ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใช้คุณสมบัติผู้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ปี 2552 และที่แก้ไขเพิ่มเติมไปพลางก่อนนะคะ อัปเดตหลักการเงื่อนไขใหม่จ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุปี 2566 นะคะ